สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผม วันนี้ครูบูมาพูดถึงเรื่องของแรงแล้วก็แรงลัพธ์นะครับ เราจะมาดูพื้นฐานของการเรียนฟิสิกส์ในส่วนของ part การเคลื่อนที่ก่อน มันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของแรงก่อนนะฮะ ก่อนอื่นเราขอมาดูเรื่องของปริมาณของแรง ซึ่งจะมีอยู่ 2 ส่วนได้แก่ปริมาณที่เป็นสเกลาร์กับปริมาณที่เป็นเวกเตอร์นะครับผม ปริมาณที่เป็นสเกลาร์เนี่ยมันก็มาจากคำว่า scale นะครับสเกลาร์คือ scale scale ก็คือมีแต่ขนาดนะครับ ไม่มีทิศทางนะฮะไฮไลท์ไว้มีขนาดไม่มีทิศทางนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพลังงานนะครับ มีหน่วยเป็นจูล K เล็กกับ K เล็กนี่คือกิโลนะครับ กิโลจูล แล้วก็แคลก็แคลอรี่ หรือถ้าเราเอามาประยุกต์ก็เป็นกิโลแคลอรี่นะครับผม โอเคเนาะ Temperature ก็คืออุณหภูมินะครับผม อุณหภูมิองศาที่เรารู้จักเซลเซียส ฟาเรนไฮต์ เคลวิน อะไรก็ว่าไป Time เรื่องของเวลา เวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ second นะครับ หรืออาจจะเป็น minute ก็คือเป็นนาที เป็น hour ก็คือเป็นชั่วโมง area คือพื้นที่นะครับ ก็เป็นตารางเมตร ตารางเซนติเมตร ตารางเมตรนะครับ ยกกำลังสองเนี่ย square คือตารางนะครับผม เกิดจากด้านกว้างคูณยาว มันเป็น 2 มิติ นึกง่ายๆ2ยกกำลังสองก็คือ 2 มิตินะครับ volume คือปริมาตร ปริมาตรของสิ่งต่างๆ ก็นะครับ จะยกกำลัง3เพราะมันเกิดจากกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ มันเป็นกี่มิตินะ ปริมาตร 3 มิตินั่นเอง อัตราเร็วนะครับ อัตราเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อย่างเช่นเราขับรถไปด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ในเข็มไมล์ที่รถเนี่ย เข็มกิโลเมตรเนี่ยที่มันโชว์มันคือโชว์ว่าขับด้วยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวอย่างซิตัวถัดมามาดูเวกเตอร์ก่อน ปริมาณเวกเตอร์ก็คือมีทั้งขนาดแล้วก็มีทิศทาง คือเราต้องรู้ว่าขนาดเท่าไหร่ แล้วมันทิศทางไปทางไหนนะครับ โอเคเนาะ เราต้องรู้ว่าขนาดและทิศทางเป็นไปอย่างไรนั่นเองนะครับ โดยส่วนมากเนี่ย ถ้าเป็นเวกเตอร์เนี่ย มันจะมีคำที่คล้ายๆกันระหว่างอัตราเร็วเนี่ย ถ้าเป็นเวกเตอร์มันจะใช้คำว่าความเร็ว ดังนั้นมันมีบางคำที่เป็นเวกเตอร์อีก เช่นความเร่ง แต่ถ้าเป็นสเกลาร์เนี่ย มันจะเป็นอัตราเร่ง เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นสเกลาร์จะใช้อัตรา ถ้าเป็นเวกเตอร์จะขึ้นต้นด้วยความนะครับ อันนี้เป็นตัวที่จำง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปนะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของเวกเตอร์ซิ ตัวอย่างที่ 1 ถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ มีรถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปทางทิศตะวันออก อ่ะ ขนาดคืออะไร ขนาดก็คือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็ว มีทิศทางไปทิศตะวันออก นี่ไปทิศตะวันออกนะครับผม นี่คือมี 2 ส่วนของความเป็นเวกเตอร์ ต่อไป รถยนต์แล่นด้วยความเร็วนะครับอันถัดมานะเขียนโจทย์ต่อนะด้วยความเร็ว 25 เมตรต่อวินาทีนะครับ เมตรต่อ s นะอันนี้ตัว s นะต่อวินาที ไปทางทิศตะวันออก นะครับ ทีนี้เขาลองให้เราเขียนเป็นเวกเตอร์ของแรงได้ดังนี้นะครับเวกเตอร์ก็จะเป็นปึ๊บนะครับ เวกเตอร์แทนแรงนะฮะก็เป็นครูก็อาจจะแบ่งสัดส่วนเป็นอันนี้ก็เป็น25เมตรต่อวินาทีนะครับ ในระยะแรกๆของเราเนี่ยเวกเตอร์เราอาจจะต้องแบบเขียนให้มันลองดูแบบลองแทนค่าดูซิว่า25เนี่ยแบ่งได้เป็นกี่ส่วนก็เป็น5ส่วน1 2 3 4 5เนี่ยฮะ แต่ว่าในระยะยาวในอนาคตเราไม่ต้องมานั่งขีดเป็นเส้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าบางทีแรงหรือความเร็วหรืออะไรก็ตามมันจะมีค่ามากถ้าเรามาเขียนเป็นสเกลอย่างเงี้ยไม่ทันกินแน่นอนทีนี้คุณอยากรู้ว่าในข้อ2เนี่ยนะครับ ขนาดของความเร็วนะครับที่ครูบอกว่าเวกเตอร์เนี่ยมันต้องมีขนาดอะไรคือขนาดครับขนาดก็คือ25เมตรต่อวินาที และทิศทางนะครับก็คือไปทางทิศตะวันออกนั่นเองจบมี2ส่วน1ส่วน2ส่วนนะครับ เนาะจดตามได้เนาะสามารถอ่านได้ตามหนังสือของพวกเราเองนั่นเองนะครับผม ต่อไปมาดูประเด็นถัดมานะฮะอันนี้จะเป็นพื้นฐานก่อนนะในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะตะลุยโจทย์ หลักๆเลย อันที่2คือแรงและเวกเตอร์ของแรงนะครับแรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนสภาพนะครับเปลี่ยนสภาพยังไงอาจจะมีแรงกระทำแล้วทำให้เปลี่ยนรูปร่างก็ได้เปลี่ยนทิศทางก็ได้หรือเคลื่อนที่ก็ได้หรือหยุดนิ่งก็ได้แรงสามารถทำให้ความเร็วของวัตถุเปลี่ยนไปได้นะครับเมื่อยกตัวอย่างนะแรง สามารถทำให้ความ คอควายจุดคือความนะความเร็วเปลี่ยน ในอนาคตเราจะรู้เลยว่าความเร็วเปลี่ยนความหมายก็คือจะต้องเกิดความเร่ง นะครับจำเอาไว้นะครับ keep in mind เลยนะมันจะต้องมีความเร่งนะครับ ถ้ามีขนาดเท่ากันแรงที่มันขนาดเท่ากันกระทำต่อวัตถุในทิศทางที่ตรงข้ามกันอาจจะให้เกิดการเปลี่ยนรูปร่างหรือไม่มีการเคลื่อนที่ก็ได้นะทีนี้เรามาดูการเขียนเวกเตอร์ของแรงนะครับ ดูง่ายๆเลยถ้าเป็นในระดับของเราเนี่ยเราเขียนง่ายๆก่อนถ้าครูบอกว่าเนี่ยเป็น3นิวตันไปทางขวา3นิวตันนะฮะเราในเมื่อมันน้อยๆเราก็อาจจะแบ่งส่วนเนี่ยเป็นนิวตันอันนี้1นิวตัน2นิวตัน3นิวตันนะครับอย่างที่ครูบอกระยะแรกเนี่ยเราอาจจะใส่ขีดเพื่อแบ่งสเกลก็ได้เป็นเส้นแรงก็ได้ต่อไปไปที่ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกทางนี้ใช่ไหม east north ตรงนี้ก็เป็น north east นะครับไปตะวันออกเฉียงเหนือ1นิวตันนะครับผมนะฮะ ต่อไปไปใต้ไปที่ใต้หรือไปแนวดิ่ง2นิวตันนะครับนะก็อย่างนี้เนาะอันนี้คือ south นะครับท่องแผนที่ได้เนาะ north east นะฮะ south west นั่นเอง นะครับนี่คือแผนที่ทีนี้ข้อสังเกตนะครับ แรงเนี่ยมันทำให้ object เคลื่อนที่ตามแนวแรง ไม่ว่าเคลื่อนวัตถุมันจะเคลื่อนที่ไปตามแรงแรงมันไปทางไหนวัตถุก็เคลื่อนที่ไปทางนั้นนะครับแต่แรงอะไรต้องเป็นแรงลัพธ์ด้วยเพราะเกิดมันมีแรงหลายแรงมันกระทำต่อสิ่งเดียวกันนะครับ แรงทำให้วัตถุ อะไรครับเกิดความเร็วนะครับแรงทำให้ถูกเปลี่ยนทิศทางได้ด้วย แรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับเขียนเป็นเวกเตอร์ได้นะครับแรง2ขนาดเท่ากันกระทำต่อวัตถุทิศทางตรงข้ามกันวัตถุจะไม่เคลื่อนที่นะครับมันอาจจะหยุดนิ่งก็ได้นะอันนี้จดเอาไว้นะครับผม ต่อไปประเด็นที่3แรงลัพธ์เราเรียกว่า net force เวลาเราเขียนแรงลัพธ์เนี่ยเวลาเดี๋ยวอนาคตครูจะพาทำโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยมันก็จะเป็นด้วยตัว n นะแทนด้วยตัว n คือแรงลัพธ์นะครับ ผลรวมของแรงย่อยแบบเวกเตอร์ของแรงทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุถ้าแรงลัพธ์เท่ากับ0วัตถุจะหยุดนิ่งนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าแรงลัพธ์เท่ากับ0วัตถุจะหยุดนิ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งอย่างเดียวนะ ให้เรานึกถึงภาพว่าบนอวกาศเราปล่อยจรวดขึ้นไปบนอวกาศขณะที่จรวดขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยมันก็จะมีแรงเร่งจากพื้นผิวเนี่ย สูงมากต้องใช้ไอพ่นแรงมากใช้พลังงานมากเพื่อจะหลุดออกจากแรงดึงดูดของแรงโน้มถ่วงของโลกขึ้นไปเรื่อยๆจรวดขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บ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 จนมันถึงอวกาศคำว่าอวกาศคือไม่มีอากาศไม่มีแรงโน้มถ่วงณขณะนั้นถ้าจรวดเนี่ยมันมีความเร็วเท่าไหร่มันก็จะมีความเร็วคงที่ไปเรื่อยๆนั่นก็คือไม่มีแรงมากระทำกับจรวดณที่อยู่อวกาศแต่ถ้าเครื่องยนต์มันเกิดความเร่งเมื่อไหร่นั่นคือเกิดแรงแล้วนะครับผมอันนี้ครูเล่าให้เห็นถึงจินตนาการเผื่อใครชอบทางด้านนี้นะครับผม ทีนี้มาการหาแรงลัพธ์จากเวกเตอร์ก่อน เขาบอกว่าแรงทิศทางเดียวกันให้นำมาบวกกันได้เลยเช่นเวกเตอร์ A นะครับเวกเตอร์สัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้นะมี hat นะครับเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B นะครับก็เอามาบวกกันก็ได้เป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นเวกเตอร์ C ครูไม่เขียนเป็นขีดแล้วนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะ2ตรงกันข้ามกันให้เอามาลบกัน A ไปทางขวา B ไปทางซ้ายครูให้อย่างนี้นะ A 2 นิวตัน B 1 นิวตัน ดังนั้นใครชนะครับก็ต้องเป็น A ดังนั้นหักลบเหลือกัน ปุ๊บมันก็จะเหลือเท่านี้นะครับ นี่เห็นไหม A ไปทางขวา B ไปทางซ้ายลบกันก็จะเหลือเท่านี้นะฮะแรงลัพธ์ แรงย่อยเท่ากันนะฮะ แล้วก็ทิศทางตรงกันข้ามกัน ดูนะ A กับ B อ่ะครูให้เป็น 2 นิวตัน อันนี้ก็ 2 นิวตันนะครับ E 1ไอทาง 1 ไปทางนี้ไอทาง 1 ไปทางนี้ปุ๊บเอามาชนกัน A ลบ B จะเท่ากับ 0 หรือ B ลบ A ก็เท่ากับ 0 นะครับ นี่เป็นการสลับที่นะครับในคณิตศาสตร์นั่นเอง คณิตศาสตร์ ต่อไป หาแรงลัพธ์ด้วยการเขียนรูปนะครับเขาก็บอกว่ามันมีการหาแรงลัพธ์ด้วยการเขียนรูป เขียนรูปยังไงก็อย่างที่ครูบอกเนี่ยเนาะF1 นะครับ แรงที่ 1 มีขนาด 2 นิวตัน F2 3 นิวตัน แรงลัพธ์ก็คือเอา 1 บวก2อ่ะ มันก็จะกลายเป็น อ่ะ F1 บวก F2 ก็จะเป็น2บวก3เป็น 5 นิวตัน ครูก็เขียนขีดให้เราด้วยเป็น 5 นิวตัน ไปทิศทางไหน ไปทางขวา ทำไมถึงรู้ไปทางขวา ก็ F1 ไปทางขวา F2 ก็ไปทางขวา ขวาบวกขวาก็ต้องเป็นขวานะครับ มันไปทางเดียวกัน มันไม่ได้หักหลังกัน นั่นเองนะ โอเค อ่ะลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง เช่น ปึ๊บ แรงนี้ เมื่อกี้แนวราบละ ต่อไปเรามาดูแนวดิ่งนะครับ แนวดิ่ง ลายมือครูสวยมากนะครับ F1 นะครับ ขึ้นบนให้ 2 นิวตันแล้วกัน F2 ลงล่างนะครับ อันนี้1ไอ้2นิวตัน อันนี้ 1 นิวตันนะครับ เอามาบวกกันสิ จะเป็นยังไงนะครับ บวกกันสิ อ่ะ เราก็ทำยังไงครับ F1 บวก F2 อย่าลืมใส่หมวกให้มัน เพราะมันมีทิศทางนะครับ นะ ก็เท่ากับ F3 นะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ นี่ เราลองวาดรูปนะ ปึ๊บ F1 กับสวนทางมาด้วย F2 สังเกต F1 F2 ใครชนะครับ F1 สิครับ เพราะว่ามันอะไร มันขึ้นบน มันมีตั้ง 2 นิวตัน อันนี้ลงล่าง 1 นิวตัน แต่ทีนี้2ลบ1ล่ะครับ 2ลบ1มันทิศทางตรงข้ามกันนะครับ2ลบ1ก็จะเท่ากับ 1 ดังนั้นก็เท่ากับจะได้เป็น F3 เท่ากับ 1 นิวตันนั่นเอง โอเคไหม ง่ายๆนะครับ อันนี้จริงๆครูยังไม่อยากให้ไปถึงเรื่องการคำนวณนะครับ ให้ดูเป็นภาพก่อนว่าเราสามารถเขียนภาพได้ยังไงสรุปก็คือมันมีทั้งแนวดิ่งแล้วก็แนวราบนะครับผมอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่ามีแรงหลายแรงมารวมกันนะครับ3แรงขึ้นไป แล้วก็ไม่ได้อยู่แนวทางเดียวกันด้วยนะครับ มันก็ต้องหาแนวรับนะครับ ซึ่งอันนี้ครูก็ยังไม่ได้สอนเรื่องของ เขาเรียกว่าตรีโกณมิตินะครับเพื่อจะหามุมของมัน แต่ว่าเราสามารถลองทำง่ายๆนะครับ เช่น มีแรงลัพธ์ F1 ไปทางซ้าย กี่นิวตันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 นิวตัน แล้วก็ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ north east ก็คือ 3 นิวตันนะครับ แล้วก็ไปทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ถูกต้องไหมตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ ก็อีก 3 นิวตันนะครับ วิธีการทำเขาให้ทำไง เขาให้ลากเส้นประนะครับ อันดับแรกคือเราอะลากเส้นตรงยาวๆเลย เราลากเส้นตรงยาวๆ อันนี้วิธีนี้นะ ลากเส้นตรงยาวๆครูขอสอบ basic ไปก่อนนะ ลากเส้นตรงยาวๆปื๊ดไปเรื่อยๆ จากนั้นให้เราอะ ลากเส้นที่เป็นแรงเนี้ยแรง F2 เนี่ย ให้มันมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ชนกับเส้นนี้ แล้วก็ F3 ให้มันชนกับเส้นนี้ ตรงส่วนเกินตัดทิ้ง ดังนั้นก็จะได้แรงที่อยู่ในระหว่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำวิธีนี้เราก็จะได้แค่รูปของมันออกมาเฉยๆ แต่เราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วขนาดมันเท่าไหร่นั่นเอง ก็ต้องเอาไม้บรรทัดมานั่งวัดปึ๊บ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 แต่จริงๆในอนาคตมันจะมีเทคนิคในการคำนวณนะครับผมอ่ะ อันนี้ครูก็จะยังไม่พูดถึงเนาะ ไปต่อเลย นี่ดูแค่พื้นฐานของการเขียนเวกเตอร์ นะครับ อ่ะนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของแรงชนิดต่างๆ ที่เราควรรู้จักเนาะก็จะมีแรงต้านนะครับ แรงต้านคือ resistance นะครับ อันนี้ครูจะพูดคร่าวๆนะคลิปนี้นะ เราจะได้เข้าใจในภาพรวมต่อก่อน มีแรงต้าน แรงต้านคืออะไร แรงต้านก็คือแรงที่ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ วัตถุไปทางขวานี่ครับ วัตถุ A นะครับ ถูกแรงดึงไปทางขวานะครับ มี F นะครับ ไปทางขวา ทีนี้แรงเสียดทาน ซึ่งถ้าเกิดจากอะไร เห็นไหมฮะ พื้นผิวของวัตถุเนี่ยมันจะมีแรงเสียดทานเสมอ นี่มันเกิดแรงเสียดทาน แรงเสียดทานจะตรงกันข้ามกันจะไปทางซ้ายนะครับ ทีนี้วิธีคิดง่ายๆ ถ้าเกิดแรงดึง เราดึงอะไรสักอย่างบนผิวที่ขรุขระบนท้องถนนแล้วกัน เราดึงกล่องกล่องหนึ่งหนักๆมาก เราดึงด้วยแรงเราเท่าไหร่ก็ตามไม่ขึ้นน่ะ แสดงว่าเราแรงดึงของเรามันยังสู้แรงเสียดทานไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราดึงวัตถุให้เคลื่อนที่ได้ แสดงว่าแรงดึงของเราชนะแรงเสียดทาน โอเคไหมนะครับผม ต่อไป แรงดึงในเส้นเชือกนะครับ แรงดึงในเส้นเชือก แรงดึงในเส้นเชือกนะครับ หรือ tension force เราก็ใช้เป็นตัว T เนาะ ทุกครั้งที่เรามีแรงดึงอะไร มันก็จะมีแรงดึงในเส้นเชือกนะครับ อ่ะ วัตถุเนี่ยถูกแขวนไว้กับเพดานนะครับ ถูกแขวนไว้กับเพดานนะครับ เป็นแรงที่เกิดขึ้นในเส้นเชือกที่ถูกขึงตึงเพื่อต้านกับแรงกระทำเนื่องจากน้ำหนักของวัตถุนะฮะ น้ำหนักของวัตถุมีทิศทางลงนะฮะ แรงตึงในเส้นเชือกก็จะอยู่ไปทิศทางขึ้นนะ มันสวนกันนะฮะ แรงตึงไปทางขึ้น วัตถุลง เห็นไหมน้ำหนักของวัตถุมันจะดึงลงตามแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งมีค่า g นะครับ เดี๋ยวเราเรียนต่อในอนาคตเนาะ อ่ะ ต่อไปอันถัดมา ถ้าเกิดแรงดึงเนี่ยมันมี 2 แรงล่ะ เนี่ย ดึงไปทางซ้ายและดึงไปทางขวา ก็จะสวนแรงกับ แรงข้างล่างแรงโน้มถ่วงของโลกครูบูถามหน่อยว่า ถ้ามวลของอันเนี้ยเท่ากันถ้ามันเท่ากันเลยนะถ้ามันเท่ากันเลยนะไอ้เส้นเชือกเนี้ย เส้นเชือกที่1กับแบบที่2อะไรที่จะช่วยในการทำให้ ทุ่นแรงในการดึงได้มากกว่ากัน ข้อ1หรือข้อ2ครับตอบข้อ2นะครับเพราะว่ามันมี2แรงในการดึงนะฮะต่อไปถัดมาคือแรงหมุนนะครับแรงหมุนหรือ rotational force <coughs> ขออภัยครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แรงหมุนหรือ rotational force เนี่ยมันจะใช้กับกรณีที่อะไรที่มันหมุนๆนั่นแหละเช่นเวลาเราหมุนพวงมาลัยหมุน ล้ออะไรก็ตามนะครับผม ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในการหมุนรอบจุดหมุนนะฮะผลของการหมุนเขาจะเรียกว่าโมเมนต์นะครับเช่นการหมุนพวงมาลัยหมุนลูกบิดนะครับนี่ก็พวงมาลัยอันนี้ก็คือจุดหมุนนะครับนี่ก็ทิศทางการหมุนนะต่อไปแรงสู่ศูนย์กลาง แรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยจะเป็นแรงอะไรเช่นเราแกว่ง วงกลมลูกกลมๆเนี่ย ผูกกับเส้นเชือกลองทำดูนะครับแต่อย่าเอาอะไรแบบเป็นก้อนหินมาแกว่งนะไปกระแทกหัวเพื่อนแล้วก็จะบาดเจ็บกันได้ แกว่งไปเรื่อยๆแกว่งแกว่งปุ๊บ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 นะฮะมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ซึ่งขณะที่มันหมุนจะสังเกตว่ามันจะหมุนเป็นวงกลมนั่นเองนะเห็นไหมและทิศทางในการหมุนก็จะไปตามที่เราวางไว้นะครับ ทิศทางที่ทิศทางออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าความเร็วนะฮะแต่แรงที่ดึงไม่ให้มันหลุดออกจากเส้นเชือกเขาเรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลางนะครับแรงสู่ศูนย์กลาง อ่ะนั่นเองอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของเรื่องของแรงชนิดต่างๆนะครับผม นะฮะ อ่ะ ทีนี้ ครูลองให้เรา มาดู โจทย์ ในเรื่องนี้บ้างซิว่ามีตัวอย่างอะไรนะครับ ครูขอสอนเพิ่มนิดหนึ่งก็คือเรื่องของ แรง ดัน กับความดันของของเหลวนะ ลองมาดู ลองเข้ามาบทนี้ต่อนะครับผม แรงดันกับความดันของของเหลว มาดูแรงถัดมาแรงที่2นะครับ มีสูตรถัดมาแล้วนะ เมื่อกี้หน้าที่อะไรละต่อไปหน้าที่7หน้าที่7นะครับผม ปึ๊บ แรงดัน นะครับ กับความดัน ของของเหลว เอามาดูนะ 2.1 แรงดันของเหลว นะครับแรงดันของเหลวเนี่ยคือแรงดันของของเหลวที่กระทำต่อผิววัตถุขณะในทิศตั้งฉากที่เกิดขึ้นได้ทุกทิศทุกทางเลยนะครับ เช่น อันนี้เป็น บีเกอร์แล้วกัน อันนี้เป็น วัตถุหนึ่ง นะครับวัตถุเนี่ยอยู่ข้างในน้ำในนี้เป็นน้ำนะครับ นี่มันจะเกิดแรงอะไรบ้างแรงดันจากข้างบน แรงด้านข้างปึ๊บ ปึ๊บเห็นนะฮะมันจะเกิดแรงทุกทิศทุกทางเลยนะครับ นะ หรือถ้าเราวาดรูปเขื่อน เขื่อนวาดยังไงดีปึ๊บอย่างนี้แล้วกัน จริงๆเขื่อนไม่ใช่อย่างนี้นะเวลาเขาวาดเขื่อนเนี่ย เขื่อนมันก็จะเป็นพื้นที่ slope อย่างนี้ นี่ แล้วก็มีน้ำ นี่นะ สังเกตนะ มันก็จะมีแรงดันปึ๊บทุกขณะ ดังนั้นฐานเขื่อนเนี่ยเขาก็จะทำให้มันหนา กว่าข้างบนเพราะอะไรเพราะยิ่งอยู่ข้างล่างแรงดันมันยิ่งสูงมากนะครับ และยิ่งอยู่ข้างล่างแรงดันก็จะยิ่งสูงนะ ต่อไป 2.2 ความดัน ของเหลว อันนี้จะมีสูตรเพิ่มเติมให้เราจำนิดหนึ่งนะครับสูตรก็คือ ความดันของเหลวเนี่ยเราเรียกว่า pressure นะครับ pressure หรือเราย่อด้วยตัว P P ใหญ่นะครับ คืออัตราส่วนระหว่างแรงดันของของเหลวที่กระทำตั้งฉากกับพื้นที่ของผิววัตถุนะครับความดันเป็นปริมาณสเกลาร์มีขนาดแต่ไม่มีทิศทางนะครับ สูตรมันก็คือ P เท่ากับ F ส่วน A อันนี้จำไม่คล่องใจ P เท่ากับ F ส่วน A P เท่ากับ F ส่วน A P เท่ากับ F ส่วน A นะครับ F คืออะไรครับแรงดันที่กระทำตั้งฉากกับวัตถุ A ก็คือพื้นที่ผิวนะฮะแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ A มีหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ ปริมาณหน่วยพื้นฐานนะครับดังนั้นครูสลับสูตรได้ไหมถ้าเราต้องการอยากรู้ว่าอ้าวแล้วแรงในการทำให้เกิดแรงดันที่ทำกับวัตถุเนี่ยที่เกิดความดันเนี่ยมันถือเท่าไหร่สูตรมันก็เปลี่ยนใหม่เป็น F เท่ากับเอา P ขึ้นมาคูณ P กับ A เอามาคูณกันนะมันก็จะเป็นสูตรนี้แล้วแต่เราจะสลับสูตรไปมานะครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเรื่องนี้นั่นเองนะครับผม F เท่ากับ PA ทีนี้เดี๋ยวรอบๆถัด